สวัสดีครับพบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาดตัวการ์ตูน แบทแมนนะครับ ตามที่ กิจกรรมซุปเปอร์สุ่มโหวตได้นะครับ แต่ว่า เราจะแถมซูเปอร์แมนให้ด้วยนะครับเพราะว่า ตอนนี้ เขากำลังฮิตกันนะครับเอาแบทแมนมาสู้กับซูเปอร์แมน แต่ว่า ในความเป็นจริงแล้ว แบทแมนจะสู้ซูเปอร์แมนได้ยังไงนะครับมันเป็นอะไรที่ โกงกันเกินไปนะครับ อันดับแรกนะครับเราจะวาดโครงร่างก็คือ ศีรษะของมนุษย์นะครับหัวของมนุษย์จะประกอบด้วย3ส่วน นะครับอันนี้จะเป็นสัดส่วนที่ใกล้เคียงของจริงเลยก็คือแบ่งจากวงกลมนะครับวาดวงกลมให้กลมแล้วก็จากนี้มานี้จากนี้มานี้แล้วก็มานี้นะครับ ก็จะเป็น3ส่วนพอดีนะครับ แล้วก็ เป็นคอ เนื่องจากกล้ามใหญ่นะครับก็จะ คอก็จะใหญ่หน่อยนะครับซูเปอร์ฮีโร่เราจะ แล้วก็ ยืนแบบแอนๆหน่อยโชว์กล้าม ก็จะได้วาดแค่ครึ่งตัวเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า กระดาษเราไม่ค่อยเยอะนะครับกระดาษเราเล็ก ถ้าวาดเต็มตัวไปก็ น้องๆจะไม่เห็นรายละเอียดอื่นๆที่วาดนะครับ ยืนแบบ ยืดหน้าอกใส่กัน แล้วอันนี้ก็จะเป็นประมาณว่า หมวกมันยาวลงมานะครับถึงผ้าคลุมเลย แล้วก็ หน้าอก เสร็จแล้วก็ ตัวหูของค้างคาวนะครับ เผชิญหน้ากัน วาดหูใหม่นะครับ มุมเมื่อกี้มันจะเป็นลักษณะประมาณว่าหันข้างนิดนึงนะครับ เราก็ต้องมา ปรับนิดนึงให้มันหันข้างหัน ไม่ใช่หันข้างสิเมื่อกี้จะเรียกว่าอะไรหันทะแยง 45 องศานะครับ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นมุมที่ หันด้านข้างนะครับ เพราะว่าแบทแมนกับซูเปอร์แมนจะหันหน้ามาประจันหน้ากัน อันนี้จะเป็นช่วงของประมาณ คิ้วนะครับ แล้วก็ มาจะเป็นช่วงจมูก หน้ากากของแบทแมนก็จะ บังช่วงจมูกพอดีนะครับ จมูกเราจะวาดยังไง จมูกจะอยู่ที่ฐานของวงกลมพอดีนะครับ ง่ายๆ ถ้าน้องๆจะลองวาด แบทแมนเป็นมนุษย์ที่ ร่ำรวยฉลาดและแข็งแรงนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ซูเปอร์แมนถูกสร้างมาด้วย ความสามารถที่เกินมนุษย์นะครับ สามารถยกของได้ มากกว่า น้ำหนักตัวเองได้หลายร้อยหลายพันเท่า แล้วแบทแมนจะสู้ได้ยังไงนะครับ วาดมุมที่เป็นหน้าตรงนี้แบบว่า บางทีก็เก็บรายละเอียดลำบากนะครับ ต่อมาก็ปีกค้างคาวนะครับ ที่อยู่ที่หน้าอกของแบทแมน การวาดแค่ครึ่งตัวบางทีมันจะ ไม่เห็นรายละเอียดในส่วนที่เป็น พวกกล้ามเนื้อส่วนอื่นๆเนาะ อาจจะดูแบบไม่ค่อยน่าสนใจนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการแบ่งน้ำหนักนะครับ แบ่งส่วนที่จะ เอามา ลงน้ำหนัก ถมดำนะครับ คือน้ำหนักตรงนี้เราจะถมดำไปเลย เราก็จะระบายเข้มๆไปเลยนะครับ แต่เราจะต้อง มีการ ระบายเอาไว้ก่อนนะครับ ถ้าเราแบบว่าจะไปถมดำเลยนี้เราจะ เก่งเกินไปนะครับ บางทีมันอาจจะผิดพลาดได้ ก็ อยากให้น้องๆค่อยๆนะครับ ค่อยๆวาด ค่อยๆระบาย เพิ่มกล้ามให้นิดนึง ดูเหมือน แขนจะเล็กไปนะครับ เพิ่มกล้ามแขนอีกฝั่งหนึ่งแล้วกัน มันจะได้ดูแบบ ว่า ไม่แบนจนเกินไปนะครับ ต่อมาก็ซูเปอร์แมนนะครับ เอาแบบประจันหน้ากันเลย เพราะกระดาษเรามีแค่นี้นะครับ มันเลยต้องประจันหน้ากัน วาดวงกลมให้ขนาดใกล้เคียงกับ หัวของแบทแมนนะครับ อย่าให้เล็กกว่ากันนะครับ เดี๋ยวมันจะเกิดอาการ ข่มกัน มาวัดคิ้วนะครับ หน้าตาก็ หน้าตาซูเปอร์แมนก็เป็นแบบว่า โกรธๆนะครับ ก็จะดูแบบหน้าตามูทู่มูทู่หน่อยนะครับ การ์ตูนของ ฝั่งอเมริกันคอมิกจะเป็นพวก ที่ใกล้เคียงกับความ กับ สัดส่วนมนุษย์จริงๆนะครับ ทำให้ เกิดความรู้สึกว่า บางครั้ง หน้าตาอะไรพวกนี้จะดูแบบเล็กๆเกินนะครับ วาดการ์ตูนในฝั่งการ์ตูนญี่ปุ่น เยอะบางทีก็จะ เคยชินว่ามันต้องตาโตๆอะไรพวกนี้นะครับ แล้วสัดส่วนอะไรก็จะ ค่อนข้างเพี้ยนนะครับ พลาดนะครับ ผิดพลาดไปพอสมควรเลย สำหรับการวัดระยะนะครับ เนี่ยครับ น้องๆบางคนถาม ทำไมไม่ใช้ปากกาลงไปเลยทีเดียว ก็เวลาพลาดนะครับ ถ้าเราใช้ดินสอเราก็แก้ไขได้นะครับ ถ้าไม่พลาดก็แล้วไป น้องบางคนบอก ผมใช้ปากกาทีเดียวได้เลย ถ้าใช้ดินสอแล้ว มันจะไม่สวย บางทีก็ พี่เชื่อว่าน้องคิดไปเองนะครับ คอใหญ่ๆหน่อยนะครับ แล้วก็ หน้าอก แล้วก็มาในส่วนของแขน แล้วก็ผ้าคลุมนะครับ เอาล่ะ ดูเหมือนซูเปอร์แมนจะ ตัวใหญ่กว่า แบทแมนนะครับ ถ้าดูในกล้องจะเป็นยังไง รู้สึกกล้องมืดๆนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็จะถ่ายทำต่อไป ต่อไปเราจะตัดเส้นปากกากันนะครับ จริงๆแล้ว ถ้าให้สองตัวนี้สู้กัน พี่ก็ขอเชียร์แบทแมนนะครับ เพราะว่า Superman มันโกงเกินไปนะครับ การวาดตัวการ์ตูนให้มาอยู่ด้วยกัน2ตัว ความยากก็คือการวาดให้มันขนาดเท่ากันนะครับ อย่างที่วาดอยู่ตอนนี้ จะรู้ว่า มันไม่ได้ขนาดนะครับ ขนาดมันไม่เท่ากัน เนื่องจากว่ากระดาษของเราเป็นกระดาษที่ ค่อนข้างเก่านะครับ เป็นกระดาษที่เก่าเก็บ อันนี้ถมดำนะครับ ก็จะใช้ ปากกา เมจิกธรรมดานะครับ มาถมดำ เพราะว่า ราคามันถูกกว่านะครับ ถ้าใช้พิกมาถมดำนี่คงจะ หมดแท่งนะครับ ราคาก็ 30 กว่าบาทเนี่ย ก็ขอใช้ของราคาถูกหน่อยนะครับ เนื่องจากขั้นตอนนี้มัน ค่อนข้างจะยาวนานนะครับ บางทีก็หมดเรื่องบ่นนะครับ คือช่วงที่บ่นนี้บางทีก็จะได้ สาระความรู้ในการ วาดรูป นะครับ บางครั้งก็บ่นเรื่อยเปื่อยไป น้องๆบางคนที่ ขี้เกียจฟังเสียงบ่นก็ บางทีก็จะไม่ได้ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการวาดรูปอะไรพวกนี้นะครับ แต่ บางทีก็ไม่ได้คิดนะครับว่าจะมี เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับการวาดรูปอะไรมา สอนตลอดเวลานะครับ บางทีก็คิดไม่ออกก็จะบ่นไปเรื่อยๆนะครับ พอบ่นไปมันจะคิดได้ ก็จะมาบอกมาเล่าให้ฟังนะครับ แต่ละคลิปก็จะมีการ ให้เทคนิคแตกต่างกันออกไปเนาะ แต่พอถมดำเยอะๆแล้วก็ มันมีข้อดีตรงที่เวลาระบายสีมันจะระบายเสร็จเร็วนะครับ ต่อมาก็จะเป็นช่วงที่ ถมดำ เก็บรายละเอียดของ แสงเงานะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นการ เก็บรายละเอียดไปตาม กล้ามเนื้อนะครับ ถ้าน้องๆเข้าใจส่วนของกล้ามเนื้อต่างๆจะทำตรงนี้ได้ดีนะครับ ซึ่งพี่ก็ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ สำหรับในส่วนของ แบทแมนนะครับ เพิ่มอีกนิดนึง ในส่วนของแบทแมนเราก็จะประมาณนี้ เสียบปลั๊กนิดนึงเพราะว่ารู้สึกมันเริ่มมืดนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมา วาดในส่วนมาตัดเส้นในส่วนของซูเปอร์แมนนะครับ ดูเหมือนจะซีรีส์ยาวนะครับคลิปรูปนี้ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ